เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NOPCITY Arcade Gaming นะครับผม และวันนี้นะครับก็เป็นเทปพิเศษนะครับ เนื่องด้วยโอกาสฉลองครบรอบ สี่พัน Subscribe NOPCITY Arcade Gaming นะครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามากด Subscribe ใน Channel ของผมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ สี่พัน นะ ประมาณ สามพัน เกือบ สามพันเก้าร้อย นะผม อีกประมาณร้อยคนก็จะ สี่พัน นะ ก็อยากที่จะทำคลิปขอบคุณไว้ก่อนนะครับล่วงหน้า เพราะว่าผมเกรงว่าในอนาคตจะไม่มีโอกาสได้ทำนะ <laughs> เพราะช่วงนี้งานยุ่งมากๆครับผม โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ได้เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และคอมเมนต์นะครับผม ซึ่ง ทุกคนก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการแคสเกมต่อไปนะครับผม โอเคครับ ซึ่งวันนี้นะ ผมก็ได้ทำการรวบรวม เกมทั้งหมดที่ผมเคยเล่นมานะผมเกมตู้นะเกมยิงตู้ทั้งหมดที่ผมเคยเล่นมานะ เข้ามาจัดอันดับครับผม จัดอันดับว่าเกมเกมไหนที่จะมีเนื้อหาที่ดีที่สุด เกมเกมไหนที่จะมี การเล่นที่ระบบการเล่นที่น่าสนใจที่สุด และเกมไหนที่ เป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่ประทับใจของตัวผมมากที่สุด แล้ววันนี้ผมก็ได้จัดอันดับเกมยิงตู้ arcade คลาสสิกนะ อยู่ที่ สิบ อันดับด้วยกันนะผม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราไปชม การประกาศผลเกมตู้ arcade คลาสสิกประจำใจของปีนี้กันเลยครับผม อันดับที่สิบนั่นก็คือเกม Police ไนน์ วัน วัน นั่นเองครับผม โอ้โห เกมนี้ก็เคย cast ไปแล้วเรียบร้อยใน YouTube Channel นะครับ สามารถไปติดตามกันได้นะ เป็นเกมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเป็นเกมโจรนะ โจร ไล่ล่าผู้ร้ายนะ ทั่วเมืองเลยครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับก็ถูกพัฒนาโดย บริษัทค่ายเกมโคนามินะครับผม ออกจำหน่ายเมื่อปี สองพัน นะก็ถือว่าเก่ามากครับผม สิบเจ็ด ปีที่แล้วเลยนะเกมนี้ ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้ครับผม ตู้เกมนี้เป็นตู้ที่ใช้เครื่อง motion sensing นะ motion sensing ก็คือว่า เราจะต้องอาศัย ทุกส่วนของร่างกายในการเล่นนะ อย่างเช่นเราขยับมาทางด้านซ้าย ขยับมาทางด้านขวา ตัวจอเกมในตู้เนี่ยมันก็จะขยับมุมมองไปตามที่เราขยับ เหมือนเราเล่นเครื่องเอ่อ Nintendo Wii อ่ะ แบบหลบซ้ายหลบขวาหลบกระสุนหลบหน้าหลบหลังได้อิสระทั่วตัวของเราเลยนะ ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของเกมนี้ไป ผมก็เลยให้ไปอันดับที่สิบนะ โอเคครับ อันดับที่ เก้า นั่นก็คือเกม The Lost World Jurassic Park The Arcade นั่นเองนะ ผลิตโดยบริษัทค่ายเซกานั่นเองนะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะ เก่ายิ่งกว่าเกม Police ไนน์วันวัน อีกครับผม ก่อนผมเกิดหนึ่งปีอ่ะ <laughs> เกมนี้ ซึ่งเกมนี้นะ ถูกสร้างขึ้นตามกระแสของเกม อ่า ของหนังภาพยนตร์เรื่อง อ่า The Lost World ของ Jurassic Park นะ หนังไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะ บริษัทเซกานะ ก็เลยผลิตเกมตู้ของหนังเรื่องนี้ออกมาด้วย ก็เลยตั้งชื่อว่า The Lost World นะ ตามหนัง Jurassic Park ภาคที่สองนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้นะ สามารถเล่นได้แบบ Multiplayer ครับผม เล่นได้สองคนนะ ปกติเกมตู้แรกๆเนี่ยจะเล่นได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็ ซึ่งเกมนี้ที่ผมให้อันดับที่เก้าก็เพราะว่าเป็นเกมที่น่าสนใจครับผม เพราะว่าหลายๆเกมเนี่ย ส่วนใหญ่ arcade เนี่ยมันก็จะเจอพวกยิงโจรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่ค่อยได้เจออะไร แต่อันนี้คือยิงไดโนเสาร์อะ โอ้โห <laughs> มันมาแปลกว่ะ <laughs> มันยิงไดโนเสาร์นะ แล้วก็เกมเนี่ย ก็จะออกเป็นตู้ใหญ่ๆ เขาเรียกว่าตู้ special นะ เสียงกระหึ่มกระหึ่มจอใหญ่ๆ เข้าไปนั่งมืดๆนะ ก็จะทำให้ มีความน่ากลัวมากขึ้นนะ ผมก็เลยให้กับเกม The Lost World ไปในอันดับที่เก้าครับผม ต่อไปอันดับที่แปดนะ นั่นก็คือเกม Silent Scope นั่นเองนะ เกมนี้นะครับ ก็เคย ผมก็เคย cast ไปแล้วนะ ใน Channel ของผมนะ สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับผม cast ไปแล้วสามภาคด้วยนะ เกมนี้ ซึ่งเกมนี้นะ ถูกพัฒนาโดยบริษัทโคนามิอีกแล้วครับผม ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ แล้วก็ลงเครื่องเล่น Dreamcast นะครับผม ในปี สองพัน แล้วก็ลงเครื่อง พี เอส สอง ด้วยนะ ซึ่งเกมนี้นะครับ จุดเด่นมีอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าตัวเกมตู้เขาเนี่ยโดดเด่นไม่เหมือนใครอีกแล้วนะ ตู้ของเขาเนี่ย จะมีปืน sniper นะ ติดเลยกับตู้ และวิธียิงนะ เราต้องส่อง scope ของ sniper และยิงเข้าไปจริงๆครับผม ซึ่งมันแตกต่างจากเกมตู้ ธรรมดานะ ซึ่งว่าเกมตู้ธรรมดาเนี่ยมันจะใช้แค่ปืนเนี่ยยิงโป๊ะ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 ยังไงก็โดนนะ ยิงสาดเข้าไปมั่วๆแต่อันนี้ต้องใช้ การเล็งที่แม่นยำจริงนะ เป้านี้ไกลมากครับผม ต้องส่อง sniper แล้วยิงเข้าไปนะ กับเกมนี้นะครับผม ต่อมาครับ อันดับที่เจ็ดนะ ก็คือเกม Gunblade New York นั่นเองครับผม ซึ่งเกมนี้ผมก็ cast ไปเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆก็สามารถหาชมได้ใน Channel ของผมนะ ซึ่งเกมนี้นะครับ ถูก พัฒนาโดยบริษัทเซกาอีกแล้วนะ เจ้าเก่าเลยครับผม แล้วก็ ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะ ถือว่าโคตรโบราณเลยครับผม จุดเด่นของเกมนี้ก็คือว่า มันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ สงครามในโลกอนาคต ซึ่งไม่อนาคตสำหรับตอนเนี้ย เพราะว่าเนื้อหาเกมมันบอกว่าในปี สองพันห้า นะ ประเทศ อเมริกานะ เมืองนิวยอร์กถูกคุกคามโดยกองทัพของหุ่นยนต์นะ กองทัพหุ่นยนต์นะ แล้วก็พระเอกเนี่ยก็คือตัวของเราเนี่ย เป็นทหารที่ขับนั่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ย แล้วก็ใช้ machine gun จากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยยิงสาดพวกศัตรูหุ่นยนต์ที่มันอยู่ในเมืองนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะ เกมตู้เนี่ยก็พัฒนาออกมาให้มันดูสมจริงมากที่สุดก็คือว่ามึงใช้ machine gun ใช่ไหมงั้นกูก็ติด machine gun ไปที่ตู้เลย <laughs> คุณก็ถืออย่างเงี้ยแล้วยิงปะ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 โอ้โหก็ถือว่ามันกันนะ <laughs> ผมเล่นเกมนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้สนุกอยู่นะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันจับ machine gun แล้วมันยิง แล้วมันมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันอินเหมือนว่าเราขับนั่งฮอแล้วยิงศัตรูจากภาคพื้นจากภาคอากาศลงสู่พื้นนะ <laughs> ก็คือว่าสุดยอดเหมือนกันนะกับเกมนี้นะ ต่อมาครับผมอันดับที่หกแล้วนะ นั่นก็คือเกม Ninja Assault นั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้นะถูกผลิตโดยบริษัท Namco นะ Namco ของเรานะ ผลิตขึ้นในปี สองพัน นะ เทียบเท่ากับเกม Police ไนน์วันวัน เลยทีเดียว และได้ถูก port ลงเครื่อง พี เอส สอง ในปี สองพันสอง ด้วยนะครับผม ซึ่งเกมนี้ผมก็เล่นแล้วนะ จุดเด่นของเกมนี้ที่ผมให้อันดับที่หกก็คือว่า มันเป็นเกมที่แหวกแนวไม่ต่างจากเกม The Lost World นะ The Lost World ยิงไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ แต่เกมนี้คือมันยิงนินจาครับ <laughs> ซึ่ง <laughs> เราเนี่ยเป็นนินจา ปกตินินจาเนี่ยจะใช้ดาวกระจายใช่ไหม ใช้ดาบใช่ไหม แต่ Ninja Assault เป็นนินจาที่แปลกครับ ใช้ปืนยิงครับ โอ้โห คิดไปได้ไงเนี่ย มันโคตรที่จะแหวกแนวหลุดโลกสุดๆนะ กับเกมนี้นะ แล้วก็ตัวเกมนี้ก็ถือว่าออกมาใช้ได้ครับผม ซึ่งเนื้อหาของเกมนี้ก็คือว่า
In feudal
ถ้าจำไม่ผิดก็คือว่าม
a brutal war raged.
ี ปราสาทของ มีเมืองเมืองหนึ่งอ่ะ คล้ายๆเมืองในยุคสมัยเอโดะอะไรเงี้ย
Foresaw its conclusion,
นะแล้วก็ถูก
at least
คุกคามโดย
not in the manner in which it unfolded.
สมุนปีศาจนินจาปีศาจอะไรเงี้ยนะ อสูรอะไรเงี้ยนะ เข้ามายึดเมืองแล้วก็จับตัวองค์หญิงในเมืองนั้นเป็นตัวประกัน ซึ่งเราเป็นนินจาสองคน
Evil Shogun Kidai
เป็นทหารนินจาองครักษ์ขององค์หญิงจะต้อง
has kidnapped Princess Koto in order to sacrifice her for his resurrection
เข้าไป ช่วยองค์หญิงนะ จาก เนื้อมือของอสูรนะ
ritual.
มาช่วยออกมา ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำออกมาดีนะครับผมเด่นทั้งเรื่อง
There is hope.
อ่า gameplay นะ
Two courageous ninjas
ถึงแม้จะเป็น gameplay ที่ธรรมดา แต่ว่า มุมมองเสียง sound effect อะไรก็ถือว่าทำได้ออกมาดีนะ เป็นที่น่าสนใจนะ ก็ถือว่าดีมาก ผมชอบมากเลย กับเกมนี้ Ninja Assault นั่นเองนะ เรามาลุ้นต่อกันเลยครับผม อันดับที่ห้านะ ก็คือเกม Point Blank นั่นเองหรือ GunBullet นะครับผม ผลิตขึ้นโดยบริษัทนามโคนะครับผม นามโคของเราอีกแล้วนะ แล้วก็ ถูกผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะ แล้วก็ port ลงเครื่อง พี เอส หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะ เกมนี้ก็เป็นเกมยิง การ์ตูนนะ <laughs> มีหลายโหมดด้วยกันนะผม แล้วก็มีหลายรูปแบบทั้งยิงนกยิงเป็ดยิงผียิงโจร ยิงเข้าของกะละมังปิ๊บนะ ยิงเป้านะ ยิงอักษร A B C D ยิง ยู เอฟ โอ ก็มี ยิงมังกรก็มีครับผม เกมนี้มีทุกอย่างครับผมกับเกม Point Blank นะ ซึ่งเกมนี้นะ ถึงแม้ว่าดูเผินๆแล้วจะเป็นเกมที่ไม่มีอะไรนะ แต่เกมนี้ ผมชื่นชอบมาก เพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นในสมัยเด็กๆ ในสมัยเด็กๆเลยแหละ เคยได้ไปสัมผัสเกมตู้จริงอะสมัยที่ผมยังไม่สามารถที่จะยิงเองได้ แล้วคุณพ่อผมจะต้องอุ้มผม แล้วคุณพ่อเป็นคนยิงแทนนะ แล้วเมื่อผมโตขึ้นมานิดนึง ผมก็ได้จับปืนนะ แต่คุณพ่อผมก็ไม่ได้หยอดเหรียญให้นะ ผมก็ยิงโง่ๆไปนะ ไม่รู้เรื่องอะไรนะ ทั้งๆที่รู้ <laughs> เพิ่งรู้ในตอนโตมาเอาหลอกผมเหรอ ให้ผมยิงปืนเปล่าเนี่ยนะ <laughs> โคตรตลกอะ <laughs> แต่คุณพ่อผมเล่นเก่งมากครับ เขาเป็นเซียนเกมนี้เลย แล้วก็ ในคลิปครั้งก่อนที่ผมไปยิงเกมตู้ที่เซนเฟส ผมก็ได้ไปสัมผัสเกมนี้อีกรอบนึงในเวอร์ชั่นของ ภาค X นะ ซึ่ง <laughs> ก็ถือว่า สุดยอดแล้ว ตอนนั้นฝีมือก็พัฒนาแล้วก็ถือว่าเล่นง่ายมากเลยครับผม ผมก็เลยให้ไปเลยครับกับอันดับที่ห้านะ อันดับที่สี่นะ นั่นก็คือเกม Vampire Night นั่นเองนะ เกม Vampire Night นั้นถูกผลิตขึ้นในปี สองพัน แล้วก็ได้ port ลงเครื่อง พี เอส สอง ในปี สองพันหนึ่ง นะครับผม โดย ร่วมทุนกันสร้างระหว่างค่ายเกมดังทั้งสองค่าย นั่นก็คือเกมค่ายเกมนัมโคแนมโคนะ แล้วก็เกมเซกานั่นเอง ผลงานนี้ออกมาก็ถือว่าสนุกจริงๆครับผม กับเกม Vampire Night ออกมาดีมากครับผมเกมนี้สุดยอด เด่นทั้งเนื้อหานะ เด่นทั้ง character design นะ เด่นทั้งเสียงประกอบนะ มันคือความลงตัว แล้วก็มันเห็นถึงว่าเป็นความสามัคคีกันระหว่างค่ายเกมสองค่ายในการทำเกมนี้ร่วมกันนะ และทำให้มีความผสมผสานระหว่าง ระหว่างเกม อาร์ พี จี กับเกมยิงนะผม ซึ่งเกมนี้นะครับเนื้อหาก็คือว่าเป็นมีเมืองเมืองหนึ่งเนาะ มีเมืองเมืองหนึ่งถูกแวมไพร์ ควบคุมมา ยึดครองไว้ ผู้คนต่างเดือดร้อนกัน แล้วก็มีพระเอกของเรา พระเอกของเราก็คือแวมไพร์ที่ อยู่ในฝั่งของมนุษย์นะ แต่ ไม่คุกคามมนุษย์ละ แล้วก็มาพิทักษ์มนุษย์แทนมาช่วยเหลือมนุษย์ โดยที่เขาใช้ปืนกระสุนเงิน ในการโค่นเผ่าพันธุ์แวมไพร์ที่เป็นอริต่อมนุษย์นะครับผม ซึ่งสองคนนี้ก็เท่มากเลยครับผม character design ของสองคนนี้ก็สุดยอดมาก มันออกมาดีอ่ะ ผมว่ามันงดงามอ่ะเกมเนี้ย มันดีงามมากๆเลย ดีงามพระรามแปดสุดๆนะกับเกมนี้ ทั้งบอส บอสทุกตัวนะในเกมเนี้ยมันออกแบบมาอย่างดีมากครับผม มันเหมือนอสูรแบบเกม Final Fantasy อะไรอย่างเงี้ย เกม อาร์ พี จี ต่างๆนะ โดยเฉพาะบอสตัวสุดท้ายเนี่ย แวมไพร์เนี่ย character ออกมาได้ไงวะ โคตรเท่เลย ข้างบนเป็นนางฟ้าข้างล่างเป็นปีศาจนะ โอ้โห มันเป็นแวมไพร์ที่ถือว่า จินเหนือจินตนาการจริงๆครับผม ผมก็เลยให้ไปเลยครับกับเกมนี้ในอันดับที่สี่ที่ผมชื่นชอบนั่นเองนะ กับเกม Vampire Night นั่นเองนะครับผม ต่อมาครับ อันดับที่สามนะ นั่นก็คือเกม
Let's go. Be careful.
Virtua Cop นั่นเอง หรือบ้านๆเราเรียกว่า V-Cop นะ ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โดยบริษัท Sega Game อีกแล้วนะ เจ้าเก่าของเรา แล้วก็ได้ port ลงเครื่อง Sega Saturn นะ หรือเครื่อง พี เอส สอง มากมาย หรือ Dreamcast ก็ได้ port ลงด้วยนะเกมนี้ ซึ่งเกมนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน สาม ภาคแล้วในปัจจุบันนะครับผม ซึ่งภาคที่เพื่อนๆรู้จักกันมากที่สุดก็คือภาค สอง นั่นเอง บ้านเราเนี่ยลงภาค สอง มากสุดแล้วในคอมทุกคนเนี่ย สมัยก่อนทุกคนต้องเคยเล่นอ่ะกับเกม V-Cop เนี่ย เกมยิงโจรในตำนานของเราครับผม ซึ่งเกมนี้ผมก็ให้เพราะว่ามันคือระดับตำนานจริงๆน่ะ แล้วก็ เรื่อง ความน่าตื่นเต้นเรื่องฉากต่างๆในเกมเนี่ยมันทำออกมาดีครับผมทั้งฉากเรื่องการไล่ล่า โจรใน ในร้านทอง แล้วก็ขับรถไล่ล่าตามมันสมจริงมาก มันเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นตำรวจคนหนึ่งอ่ะ แล้วก็ขับรถไล่ล่าผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ มันผมว่าเล่นไปแล้วมันอินจริงๆ แล้วก็ sound effect ของเกมนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างลงตัวครับผม ทั้งเสียงรถตำรวจเสียงปืนนะ แล้วก็เสียงโจรนะ ถือว่าเป็นเกมที่ ลงตัวสุดๆ แล้วก็ดีงามอีกเกมหนึ่งที่ผมชื่นชอบอะแล้วก็ผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยล่ะ โอเคครับ ตอนนี้เหลือแค่สองอันดับสุดท้ายนะ ใครจะเป็นเกมที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะ อันดับที่สองก็คือเกม
There's been a kidnapping. It's Rachel, the daughter of the president of Socia. Get into the castle and rescue Rachel.
Time Crisis นั่นเองครับผม โอ้โห เดาถูกใช่ไหมล่ะ <laughs> เป็นเกมที่ผมแคสเยอะ <laughs> ซึ่ง Time Crisis นั้นถูกผลิตขึ้นโดยบริษัทนามโคเจ้าเก่าอีกแล้ว แล้วก็ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถือว่าเก่าแก่มากเลยครับผม
She must be dead by now.
เกิด ถ้าเทียบเท่าเนี่ย เกิดยุคราวๆ ยุค Virtua Cop ภาคที่สองนะ
Rachel McPherson.
Virtua Cop ภาคที่สองเนี่ย Namco ก็เลยทำ Time Crisis ออกมาต่อสู้ครับ แย่งตลาดกับเซกานะ แย่งตลาดลูกค้า Virtua Cop ไปนะ <laughs> ซึ่งมันก็ออกมาได้ลงตัวนะครับผม แล้วก็ผมก็ต้องยอมรับว่ามันชนะ Virtua Cop จริงๆล่ะ <laughs> กับเกมเนี่ย ซึ่ง เกมเนี่ย สิ่งที่ Virtua Cop มันขาดหายไป และมันแพ้ Time Crisis ไป ซึ่งผมวิเคราะห์ออกมาแล้วนะ นั่นก็คือว่าเกม Time Crisis เนี่ยมีระบบเทคโนโลยีที่ถือว่า เด่น เด่นมาก เพราะว่ามันมีระบบในการหลบกระสุนเองได้ใช่ไหมครับผม อย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นว่าเราสามารถใช้เท้าเนี่ยเหยียบ เหยียบอ่า คัน แป้นน่ะ แป้นข้างล่างอ่ะ เหยียบปุ๊บ เราสามารถที่จะหลบกระสุนได้นะ ซึ่งมันอิสระกว่า Virtua Cop ซึ่ง Virtua Cop เนี่ยมันเน้นความเร็วในการยิง ซึ่งผมชอบ Time Crisis มากกว่าตรงที่มันหลบกระสุนได้นี่แหละครับ หลบซ้ายหลบขวาก็มีนะ ในภาคสี่นะ ปัจจุบัน Time Crisis ก็ได้ทำออกมา ห้า ภาคแล้วนะครับผม มีห้าภาคแล้วก็มีภาครองๆ อย่างเช่นภาค Project Titan ภาค Crisis Zone ภาค Rising Storm ออกมาเป็นภาค ดี แอล ซี แยกนะครับผม ซึ่งผมก็ขอไม่นับไว้กันนะ ซึ่งภาคที่ห้าเนี่ยเพิ่งทำในปี สองพันสิบห้า เอง ซึ่งผมก็ได้ไปเล่นใน Zen Festival แล้วนะ มันก็ถือว่าทำออกมาดีงามมากภาพเนี่ยสวยเลย เพราะว่าได้รับการพัฒนาจากค่าย Unreal Engine ด้วยนะ ภาพเลยออกมาสวยสุดๆเลยครับผมกับเกมนี้ แล้วก็ภาคห้าเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนทิศทางในการหลบกระสุนได้ซ้ายขวานะ ซึ่งภาคก่อนๆไม่มีนะ ซึ่งเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดเข้าไปอีกของเกม Time Crisis นะ และทั่วโลกเนี่ยก็ได้รับความนิยมมากครับผมกับเกมตู้ Time Crisis ไม่มีใครที่จะไม่เคยรู้จักนะกับเกมตู้ Time Crisis นี้ ซึ่งผมก็เลยให้ไปเลยครับผมกับอันดับที่สองที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะกับเกมตู้ arcade นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่อันดับที่หนึ่งนะ เป็นอันดับสุดท้ายที่ผมชื่นชอบมากที่สุดนะครับผม นั่นก็คือเกม เกม เกม
Help! Everyone's getting killed!
The House of the Dead นั่นเองครับผม โอ้โห เดาออกกันหมดแล้วผมคิดว่า <laughs> เกมนี้ไม่เป็นที่น่าสงสัยนะสำหรับตัวผมที่จะได้คว้ารางวัลชนะเลิศสำหรับเกมที่ผมชื่นชอบมากที่สุดไปเลย เพราะว่าเป็นเกมที่โดดเด่นมากครับผม โดดเด่นอีกเกมหนึ่งแล้วนะ กับเกมนี้ เป็นเกมแนวยิงซอมบี้นะผมเลือดสาดเลยทีเดียวนะ พัฒนาโดยบริษัทเซกาอีกแล้วนะ ผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะ ถ้าเทียบเท่าก็จะประมาณยุคของ Virtua Cop ภาคที่ ภาคที่สองนะ เก้าห้าเก้าหก อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งเซกาหลังจากที่ถูกบริษัทแนมโคแย่งตลาดไปจากเกม Time Crisis เซกาก็เลยคิดพัฒนาเกมตู้ arcade ที่เจ๋งกว่าเดิม นั่นก็คือเกม The House of the Dead เพื่อมาทวงลูกค้าคืนนะ <laughs> ผมคิดนะ ผมคิดเอาเองนะ <laughs> ซึ่งเกม The House of the Dead ก็ทำออกมาดีจริงๆครับผม ดีงามมาก ผมให้ที่หนึ่งไปเลยกับเกมนี้ เป็นเกมยิงซอมบี้นะ โดดเด่นทั้งด้านเนื้อเรื่องนะครับผม แล้วก็โดดเด่นทั้งด้าน Sound Effect และด้านกราฟิกนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ย นี่คือเรื่องส่วนตัวนะ ว่าก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ย ผมไม่กล้าเดินผ่านตู้ The House of the Dead อ่ะ เชื่อไหมล่ะ มีหลายคนอ่ะ ผมเชื่อเลย หลายคนที่ตอนเด็กๆอ่ะ และเห็นตู้เนี่ย The House of the Dead เนี่ย ไม่มีใครกล้าเดินผ่าน ไม่มีใครกล้ามองด้วยซ้ำ <laughs> หนึ่งในนั้นคือผมอ่ะ ผมไม่กล้ามองเลยเพราะว่าเป็นเกมที่ตอนเด็กๆในมุมมองของสายตาเด็กเนี่ย เป็นเกมที่น่ากลัวมากนะ เพราะว่าซอมบี้อะไรที่เขาทำออกมาเนี่ยมันดูน่ากลัวนะ ตาขาวๆโบๆนะ เลือดออกมาอย่างเงี้ย เวลายิงโอ้โห หัวกระเด็น แขนฉีกขาด เลือดสาดออกมาเป็นน้ำพุอย่างเงี้ยนะ มันก็น่ากลัวระดับหนึ่งครับผม เมื่อก่อนนะ เด็กๆนะ สมัยนั้นน่ะ ผมกลัวมากเลยแหละ ขนาดที่ว่า เวลา เข้าร้านเกมเนี่ย ร้านตู้เกมเนี่ย คุณพ่อให้เดินผ่าน ผมไม่กล้าเดินผ่านตู้นี้เลยล่ะ แล้วก็ เมื่อก่อนในคอมผมเนี่ย ก็มีเกม The House หนึ่งเนี่ยอยู่อยู่แล้วนะ แล้วตอนนั้นคือผมไม่รู้ แล้วผมก็หลงกดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมี intro โหลดหน้าเกมใช่ไหม เป็นรูปผีแบบแง่อย่างเงี้ย <laughs> จำได้ใช่ไหมล่ะ เป็นรูปผีในตำนานอ่ะที่มัน อย่างเงี้ย เปิดมาปุ๊บตกใจว่าผมนี่ร้องไห้เลยครับผมตอนเด็กๆครับผม ตกใจกันทั้งบ้านเลยครับผม จนแบบว่าคุณพ่อผมต้องเอาเกมนี้ไปซ่อนเลยนะ แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยนะ อายุประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบนะ ถึงจะมีความกล้าที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้นะ <laughs> แล้วเมื่อได้เล่นเกมนี้นะครับผม
Are you okay?
เกมนี้ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของผมไปเลยนะ <laughs> กลายเป็นเกมที่ผมชื่นชอบมากที่สุดเลยแหละก็ว่าได้นะ ทุกภาคผมเคยเล่นมาหมดเลยครับผม แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมเล่นเซียนที่สุดในชีวิตของผมแล้วก็ว่าได้นะ <laughs> กับเกม The House of the Dead นี้นะ ผมเล่นมา ตั้งแต่ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสามนะ เหลือแค่ภาคสี่ที่ผมไม่เคยเล่นเพราะเป็นเกมตู้นะ และเมืองเชียงใหม่ไม่มีให้เล่นนะ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากครับผม ก็หวังว่าในอนาคตก็อยากจะได้เล่นภาคสี่นี้เหมือนกันนะ แล้วก็ภาค Overkill ผมก็ได้เล่นเหมือนกัน ซึ่งมัน ได้ลง Steam ในปี สองพันสิบสอง ผมก็ไม่รอช้าครับผม ซื้อมาเลยครับผม ซื้อมาเล่นเลย แล้วก็เล่นจนเซียนเลยก็ว่าได้นะ กับเกม The House of the Dead ซึ่งเนื้อหาเกมนี้ ก็ ถือว่าเข้มข้นระดับหนึ่งนะครับผม ไม่แตกต่างอะไรจากเกม Resident Evil นะ อาจจะเนื้อหาจะเบากว่า Resident Evil นิดนึงนะ แต่ว่ามันเข้าข่ายว่าเป็นเกม arcade นะเนาะ เนื้อหามันจะหนักมากไม่ได้ เพราะว่ามันต้อง เป็นเกมที่ต้องทำเวลานิดนึง ผู้เล่นมันต้องเล่นในเวลาที่จำกัดนะครับผม ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ ยาวครับผม มาตั้งแต่ภาคหนึ่ง ภาคสอง ภาคสาม ไล่มาเรื่อยๆ เนื้อเรื่องไม่จบไม่สิ้นนะ ซึ่งภาคที่ล่าสุดก็คือภาคสามนะ ก็ดูจากสภาพแล้วก็ยังไม่จบนะครับผม คิดว่ามันยังไม่อวสาน ต้องต่อ ต้องต่อ เนื้อเนื้อหาภาคต่อไปแน่นอน แต่ตอนนี้เกมนี้ก็หายเงียบกันไปเลยครับผมเซการู้สึกว่าจะทิ้งโละค่ายนี้ไปแล้วเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเกมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ หรือเกมพวก PlayStation อะไรมันเข้ามาแรง แล้วก็เกมตู้ arcade ก็ขาดความนิยมไป ก็เลยทำให้พวกเกมตู้ arcade เนี่ย ไม่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาใหม่ ก็เลยเป็นที่น่าเสียดายมากเลยครับผม เราเลยไม่ได้เห็น The House of the Dead ห้า นะ แต่หวังว่าอนาคตก็อยากจะให้เกมเนี้ยได้ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับผม ก็ชอบจริงๆครับผม เอาละครับเป็นไงบ้างครับผมกับ สิบ อันดับเกมตู้ arcade ที่ผมชื่นชอบมากที่สุดครับผม มีเกมไหนที่เพื่อนๆเล็งไว้บ้างครับผม ถ้ามีก็สามารถเม้นเข้ามาข้างล่างได้นะครับผม แล้ววันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงแค่นี้นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย